สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ มันเกิดจากการที่มีหลายคนมาถามผมใน stream นะครับ ต้องบอกว่าทั้งใน stream และในคอมเมนต์เวลาผมลงคลิปของเกม Golden Spatula เนาะ ก็จะมีหลายคนมาถามว่า เอ้ย เกม Golden Spatula เนี่ยมันต่างจาก TFT ยังไง มันคืออะไร มันก๊อปมาหรือเปล่า มันแรงบันดาลใจมาหรอ ทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้ แล้วมันคือเกมค่ายเดียวกันไหม สรุปแล้วมันคือยังไงกันแน่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่าสรุปแล้ว Golden Spatula เนี่ยมันคืออะไร และเราควรต้องย้ายมาเล่นไหม หรือเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายกันนะครับ โอเคครับ ก็อ่ะมาถึงเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ก็ Golden Spatula เนี่ยถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆ มันคือ TFT ที่เขาเปิดในจีน TFTMobile ที่เปิดในจีนนะครับ อ่าเผื่อใครไม่รู้อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ TFT เนี่ยมันคือ TFT ที่เป็นของ Riot ถูกไหมครับ เป็น Teamfighttactics ซึ่งไอ้อันเนี้ย Riot เป็นคนทำมาก่อนอ่ะ Riot ทำมาก่อน เปิดก่อน ที่เราเล่นกันก่อนหน้านี้ที่เราเล่นใน Client League of Legends เนี่ย ก็คือเป็น TFT Teamfighttactics ที่ Riot ฝั่ง เอ็น เอ เป็นคนทำนะครับ แล้วทีเนี้ยฝั่งจีนเขาเอาไปเปิด ซึ่งฝั่งจีนเนี่ยบริษัทแม่ของ Riot อย่าง Tencent เนี่ยก็คือเป็นคนดูแลเกมทุกเกมของ Riot อยู่แล้ว เพราะว่า Tencent คือบริษัทที่เป็นเจ้าของ Riot อีกทีหนึ่งนะครับ ทีเนี้ย Tencent เขาก็เลยเอา TFT ไปเปิด ก็จะเป็น TFT ตอนแรกก็จะเป็น พี ซี ก่อนนะครับ ก็เป็น TFT พี ซี ที่เอา Tencent ดูแลในจีน แต่ทีเนี้ย Riot ก็ทำ TFTMobile ออกมา แต่ว่าต้องบอกว่า TFTMobile ของ Riot เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใจผู้เล่นในประเทศจีนอาจจะแบบเรื่องทั้งเรื่อง performance ทั้งเรื่องการปรับกราฟิกอะไรต่างๆ อะไรพวกนี้อาจจะไม่ถูกใจ ทีนี้ Tencent เขาเลยอ่ะเขาให้เขาให้ทีมของเขาเนี่ยอ่ะทีมของจีนเนี่ยก็คือพัฒนาตัว TFTMobile ตัวใหม่ออกมา ซึ่งมันก็คือ Golden Spatula ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Golden Spatula ตัวนี้มันก็เรียกว่าอัปเกรดทุกอย่างมา ต้องบอกว่า TFTMobile ปกติเนี่ย มันจะเหมือนกับ TFT ที่เขา port มาอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนว่าเอา TFT ใน พี ซี port มาให้เล่นในมือถือ พอ port มาอย่างนั้นเนี่ย มันทำให้ระบบต่างๆ อาจจะดูแบบดูไม่ไม่ smooth มากนะครับ อาจจะแบบปรับ เอฟ พี เอส ก็ยังไม่ได้อะไรพวกเนี้ย แล้วอีกอย่างนึงก็คือผมมองว่าฝั่ง เอ็น เอ อ่ะเขามีจำนวนผู้เล่นที่แบบผู้เล่น mobile game อ่ะค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับฝั่งบ้านเราหรือฝั่งเอเชียนะครับ เพราะงั้นเขาก็เลยอาจจะแบบไม่แบบไม่ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นมาก ไม่ต้องพัฒนาให้แบบมันสุดยอดมากๆ เพราะว่าผู้เล่นเขาน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าฝั่ง เอ็น เอ เนี่ยเป็นฝั่งที่ทำเกมมือถือไม่ค่อยเก่งเมื่อเทียบกับฝั่งเอเชียนะ ฝั่งเอเชียทำเกมมือถือเก่งกว่ามากๆ แบบเขาเขาเข้าใจระบบอ่ะ เขาเข้าใจว่าเขาต้องทำยังไงให้คนเล่นชอบ แต่ว่าฝั่ง เอ็น เอ เนี่ยคือแบบด้วยความที่ผู้เล่นน้อยแหละ feedback มันก็น้อยตามถูกไหมครับ แต่เพราะงั้นเนี่ยฝั่ง Tencent ก็เลยมาทำ Golden Spatula ออกมา แล้วก็ปรับทุกอย่างทำทุกอย่างให้แบบมันดีแบบเหมาะที่จะเป็นเกมมือถือมันเรียกว่าเกมมือถือได้จริงๆนะครับ ก็ Golden Spatula เนี่ยเป็นเกมที่เปิดในจีนมาแล้วสามปีนะครับสามปีเลยนะ คือเขาไม่ได้เพิ่งเปิดนะครับ เขาเปิดในจีนมา สาม ปี แล้วเขาก็เพิ่งเอาออกมา global เอ่อมันก็ไม่เชิง global ต้องบอกบอกว่าเอาออกมานอกจีนเนี่ยก็คือเอาออกมาในโซนให้เราเล่นในโซน Southeast Asia เนี่ยก็คือครั้งนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเอาออกมาจากจีนนะครับ ก็ Golden Spatula เนี่ยจะแตกต่างกับ TFT ก็ตรงที่ว่า Golden Spatula เนี่ยสามารถปรับ เอฟ พี เอส ได้มากกว่านะครับ มีการปรับกราฟงกราฟิกอะไรที่แบบดีกว่านะ นี่ การปรับการแสดงผลอะไรเงี้ยปรับ เอฟ พี เอส ได้นะครับ ผมเล่นใน iPad เงี้ยคือปรับได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะครับ มีปรับภาพปรับอะไรได้เยอะนะครับ มีปรับเส้นขอบเพิ่มเส้นขอบได้อะไรแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าการการตั้งค่าการ setting เนี่ยมันมันมีให้เราใช้เยอะกว่า แล้วก็มันทำให้เราแบบเล่นใน performance ที่เราพอใจได้ดีกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง จี บี ต่างๆ เนื่องจากว่า Golden Spatula เนี่ยเป็นเกมที่แยกออกมาจาก Client ของ League of Legends เป็นเกมที่แบบเป็น mobile game เลยนะครับ เขาไม่ได้แบบเอาไปรวมกับ Client ตัวไหนเลย คือเป็น mobile เฉพาะเกมนี้เลย เพราะงั้นมันทำให้เขาจะสามารถดีไซน์อะไรมาก็ได้ จีบง จี บี อะไรพวกนี้เขาสามารถดีไซน์ออกมาแล้วใส่เข้าไปในนี้ได้เลย เขาไม่ต้องไปกังวลว่า เอ้ย Client League มันไม่มีนะ แล้วจะทำอันนี้มาได้ไหม ไม่นะครับ เพราะว่า Golden Spatula เป็นเกมแยกออกมา มันแยก มันแยกจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิงกับ TFT พี ซี และ TFTMobile นะครับ มันคือคนละเกมกัน ใช้คนละ Account ในการเข้าเล่นนะครับ เพราะงั้นอย่างตัว จี บี พวกนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี จี บี หลายตัวมากๆที่ TFT ปกติไม่มีนะครับ ก็อันเนี้ยเขาเขาคือเขาจะดีไซน์อะไรมาก็ได้เลยนะครับ แบบนี้เลย ก็แบบจะใส่เอฟเฟกต์จะใส่อะไรจะใส่artwork อะไรแบบมันทำได้หมดนะครับ ในเวอร์ชันนี้ ทีนี้มาต่อที่คำถามที่ว่า เอ้าแล้วถ้าผมเล่น TFT อยู่แล้ว ผมควรจะต้องย้ายมาเล่น Golden Spatula ไหมพี่ แบบในเมื่อมันก็เป็น TFT เหมือนกัน แล้ว patch มันตรงกันไหมเอ่อถ้าถ้าถามเรื่องเซตเรื่อง patch มันคือตรงกันนะครับ คือ TFT อัพเซตใหม่ Golden Spatula ก็อัพเซตใหม่ TFT อัพ patch ใหม่ Golden Spatula ก็มี patch ใหม่เหมือนกัน ซึ่ง patch เหมือนกัน มันจะไม่ใช่แบบ patch Golden เป็นอย่างนี้ แล้ว patch TFT เป็นอีกแบบหนึ่งมันจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะงั้นด้าน gameplay ด้านแบบด้าน balance อะไรเงี้ยมันคือแบบเดียวกัน ที่ต่างกันก็คือ performance ในเกมกับพวก จี บี ต่างๆ พวก cosmetic ต่างๆ อันนี้จะจะแตกต่างกัน แล้วก็ยังมีเรื่องโหมดการเล่นด้วยที่แตกต่างกันนะครับ คือเท่าที่ผมดูเนี่ย Golden Spatula เนี่ยเหมือนเขาจะทำเป็นทำเป็นโหมดการเล่นที่เอาเซตเก่า มีมี rank เซตเก่าด้วย แล้วก็มี rank ของเซตใหม่ปัจจุบัน อย่างตอนเนี้ย Golden Spatula ที่ผมเล่นในช่วง closed beta เนี่ย มันก็จะเป็น rank ที่เป็นเซตสิบสองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น rank เซตเก้าก็คือในอนาคตพอเซตสิบสามเข้าตรงนี้แถบแรกตรงนี้ก็จะอาจจะเปลี่ยนเป็นเซตสิบสามแล้วตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนใหม่เป็นเซตสิบเซตสิบเอ็ดอะไรก็ว่าไปที่เขาตามที่เขาจะเอากลับมาให้เราเล่น ซึ่งเราสามารถไต่ rank ได้ทั้งสองโหมดนะครับ อันนี้คือข้อดีก็คือเราอยากไต่ rank ของเซตเก่าก็ได้ อยากไต่ rank เซตใหม่ก็ได้ แล้วในอนาคตเนี่ยเท่าที่ผมไปดูมาของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันจะมีโหมดต่างๆอีกมากมายเลยที่มันรอเราอยู่นะครับแบบพวกโหมด casual ต่างๆ ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยคนที่แบบเล่น casual ที่แบบไม่ได้ชอบการไต่ rank เนี่ยน่าจะสนุกกับตัวเกมนี้ได้มากกว่า เพราะว่ามันมีโหมด casual ขำๆสนุกสนุกเต็มไปหมดเลย โหมดที่แบบคุณเล่นแบบแค่กดเล่นคุณก็สนุกแล้ว หรือว่าคุณเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกอะไรแบบเนี้ยมันจะมีมากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าโหมดหลากหลายมากกว่านะครับในอนาคตนะ แล้วก็ ต่อมานะครับก็เรื่อง part เรื่องอะไรพวกนี้ก็จะแตกต่างกันด้วยเนาะคือ part จะไม่เหมือน TFT นะครับ part ใน Golden Spatula เนี่ยจะมีเลเวลที่สูงกว่า แล้วก็แจกของที่เยอะกว่านะครับ อย่างเนี้ย มันตันที่เลเวลแปดสิบเลยนะครับ แล้วก็ part มีแจก จี บี มีอะไรด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยราคาแบบว่า rate เติมเป็นยังไงครับพี่ มันเติมแพงกว่าไหมถูกกว่าไหมอันนี้ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าช่วง closed beta เนี่ยมันยังไม่เรายังไม่เห็น rate การเติมเนาะก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่า rate การเติมเป็นยังไง อ่ะทีนี้กลับมาคำถามที่ว่าแล้วผมควรย้ายมาเล่นไหมพี่ ผมเติม TFT ไปเยอะแล้ว ผมควรต้องย้ายไปเล่นเกมนี้ไหม ส่วนตัวนะครับ ถ้าถามว่าถ้าถ้าถ้าถามผมเองนะว่าผมจะย้ายไหม ส่วนตัวผมอะ่ะผมคิดว่าผมเล่นทั้งคู่นะ คือถ้าเกิดถ้าเกิดผมอยู่บ้านเล่นใน พี ซี ผมก็อาจจะเล่นเป็น TFT ปกติ แต่ว่าถ้าเกิดผมไปนอกบ้านอย่างเงี้ยผมก็อาจจะหยิบ iPad ไปด้วย หรือว่าหยิบมือถือไปอยู่แล้ว ผมก็อาจจะโหลด Golden Spatula มาไว้นะครับ เพื่อแบบไอ้อยู่บ้านแบบอยากเล่นสักเกมนึงว่ะแบบระหว่างรออะไรอย่างเงี้ยระหว่างรอนู่นรอนี่เวลาไปข้างนอกเอ้ยกดหยิบมาเล่นสักเกมนึงแบบครึ่งชั่วโมงเล่นได้อะไรประมาณเนี้ยเออมันก็สะดวกมากกว่า เพราะว่า ต้องบอกว่าเท่าที่ผมเล่นมานะ ผมเล่นใน iPad Pro Gen หนึ่งนะครับ ก็ผมเล่นได้ประมาณ สาม ชั่วโมง แบตถึงจะหมดนะครับ สาม ชั่วโมงนี่ถือว่านานมากๆนะครับ ได้หลายเกมเลย ก็ถือว่าเกมมันก็ไม่ได้กินแบตขนาดนั้นนะครับสำหรับ iPad Pro นะ ส่วนมือถือเนี่ยต้องไปลองกันดูอีกทีนึง แต่ผมคิดว่าถ้าเราหยิบมาเล่นสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมว่าก็ก็มันก็แก้แก้เบื่อได้นะครับ แก้เบื่อได้แล้วก็แก้แก้ความหายอยากได้เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนตัวถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนี้ก็คือเล่น สองเกมอยู่บ้านเล่น พี ซี ส่วนถ้าไปข้างนอกก็เล่น Golden Spatula แล้วก็ส่วนถ้าใครที่เล่น mobile เป็นหลัก แบบว่าโอ้ยคุณไม่ได้เล่น TFT ใน พี ซี เลยคุณนั่งเล่นแต่ mobile แบบคุณเล่นแต่มือถืออะ อันนี้ผมแนะนำว่ามันน่าย้ายมาลองเล่น Golden Spatula มากๆนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปคือระบบทุกอย่างมันดีกว่าหมดเลย มี จี บี สวยกว่านะครับ ระบบทุกอย่างดีกว่าหมดคือคือผมบอกเลยว่าคุณเล่นแล้วคุณต้องชอบอะถ้าคุณชอบเล่นในมือถืออยู่แล้วอะถ้าคุณย้ายมาลองเล่น Golden Spatula เนี่ยผมว่าคุณต้องชอบแน่ๆ แล้วคุณจะรักเกมนี้มากกว่าเดิม คุณจะรักในความเป็น TFT มากกว่าเดิม ถ้าคุณได้มาลองเล่น Golden Spatula นะครับ ส่วนถ้าใครเป็นเหมือนผมก็ประมาณนั้นเลยก็เล่นเล่นทั้งคู่ก็ได้นะครับ ส่วนมันจะไม่เหมาะกับใครบ้าง Golden Spatula ส่วนตัวผมว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบ ไม่ชอบเล่นเกมในมือถือเลย ไม่ได้ไปข้างนอกเลย อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ แต่ว่าคุณก็ยังมีทางเลือกอาจจะเล่นใน อี มู อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะพอเล่นได้เหมือนกัน ถ้าคุณชอบจีบิ สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับความชอบด้วย ถ้าคุณชอบจีบิในเกมนี้แบบ โหจีบิตัวนั้นมันสวยว่า หุ้ยจีบิโยนี้อันนี้สวยว่าอยากได้อะไรเงี้ย อ่า มันก็จะมีทางเลือกตรงนี้ให้คุณ เพราะว่า เอ่อ ในเวอร์ชันปกติมันไม่มีนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีจีบิที่แบบคุณจะไม่เคยเห็นอีกมากมายที่มันจะออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เท่าที่ผมไปดูของจีนมาเนี่ยของเซิร์ฟจีนเนี่ยคือจีบิมันเยอะมากๆนะครับ ตัวสวยๆเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ เผื่อใครชอบใครไม่ชอบเนาะ ส่วนตัวผมเล่นแล้วผมชอบกับตัวเกมเวอร์ชันนี้ ค่อนข้างมากนะครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยเล่นใน iPad เลย แต่ว่าหลังจากที่มี Golden Spatula ช่วง ซี บี ที เนี่ย มันทำให้ผมได้เล่น Golden Spatula เนี่ยใน iPad เยอะมากขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ ก็ลองกันดูแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเกมน่าจะใกล้เปิดแล้วแหละนะครับ ผมเดาว่าเกมน่าจะใกล้เปิดแบบช่วงที่ Set12 เข้านั่นแหละนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ